ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็ได้ส่งผลทำให้น้ำป่าเขาใหญ่นั้นทะลักท่วมตำบลหมูสีตำบลขนงพระรวม 6 หมู่บ้านด้วยกันครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาได้เกิดฝนตกติดต่อกันอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำให้น้ำป่านั้นไหลลงมาท่วมบ้านเรือนประชาชนรีสอร์ทแล้วก็โรงแรมหลายแห่งรวม 6 หมู่บ้านที่ติดอยู่ริมคลองในตำบลหมูสีและตำบลขนงพระอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา โดยบริเวณสะพานบ้านหมูสีหมู่ที่ 4 นะครับ ตำบลหมูสีอำเภอปากช่อง ก่อนที่จะหลากไปท่วมอีกหลายหมู่บ้านริมถนนถูกน้ำท่วมขังแล้วก็ล้นถนนเข้าออกไม่ได้ล่าสุดหลายพื้นที่ต้องใช้รถยกสูงแล้วก็เรือโดยหลายจุดนั้นรถเล็กไม่สามารถผ่านไปได้ครับ ทางนี้คาดว่าประมาณ 2-4 ชั่วโมงน้ำป่าอาจจะไหลทะลักลงมาตามลำตะคองผ่านหมู่บ้านต่างๆสู่พื้นที่ของอำเภอปากช่องก่อนที่จะไหลลงสู่เขื่อนลำตะคอง นางสมหมายมีจันทึกอายุ 50 ปีผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 เปิดเผยว่า เมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาเกิดฝนตกลงมาตลอดทั้งคืนและก็ในช่วงกลางวันก็มีฝนตกติดต่อกันตลอดทั้งวันครับทำให้น้ำที่สะสมในป่านั้นไหลลงมาเรื่อยๆและได้แจ้งเตือนไปทาง Facebook ทางไลน์ของหมู่บ้านและก็ตำบลว่าให้ชาวบ้านนั้นระวังนะครับแล้วก็เก็บของ ขึ้นสู่ที่สูงโดยด่วนครับ